ลุงวีระศักดิ์ว่ายังไงบ้างครับถ้าเด็กรุ่นนี้เขาว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ได้ฟังจากท่านทั้งสามว่ามาเนี่ยนะครับทำให้พวกเราได้เห็นว่าเรารู้จักกับปรากฏการณ์ของโลกนี้
ครับ ครับ
ดีขึ้น
อือฮึ
หลายเรื่องเป็นเรื่องที่เราก็ได้ยินมาตั้งแต่หลายปีมาละ
ครับ
และหลายเรื่องเราก็รู้สึกว่าปีนี้มันมาแปลกๆนะครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ยอมรับกันแล้วล่ะเวลานี้ก็คือว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่สร้างความรู้ให้กับคนที่เข้าไปสัมผัสกับมัน
ครับ
ไม่มีใครรู้จากจากมันหมดหรอกครับ
อือฮึ
แต่ว่ายิ่งเข้าไปก็จะค่อยยิ่งรู้ขึ้น ถ้าวิ่งลงไปลึกมากก็จะมองภาพกว้างไม่เห็นถอยอยู่ห่างมากเห็นแต่ภาพกว้างไม่รู้แนวลึก
อืม ครับ
เวลานี้เราได้เห็นนะครับว่าคนมาจากสหสาขาเลย ต่างวัฒนธรรมต่างวิธีคิด ต่างวิธีการฝึกการคิดมานั้นเนี่ยลงไปแล้วก็จะไปเห็นของอันเดียวกันละ
ครับ
คือทุกสายตาเริ่มมองมาที่ที่ปรากฏการณ์อันนี้
ครับ
ในปรากฏการณ์นี้บางส่วนมันเป็นปัญหา บางส่วนเป็นเรื่องท้าทายและบางส่วนเป็นเรื่องของความสำเร็จ
อือฮึ
สิ่งที่อาจารย์อมรวิทย์เห็น เป็นความพยายามที่จะเข้าไปมอง ในสายสังคมศาสตร์และท่านก็พยายามอยากจะผลักดันให้มันเป็นวาระที่สำคัญของสังคมมันไม่ใช่แค่วาระของรัฐบาลนะครับ อาจารย์ภูเบศเข้าไปดู ซึ่งผมชื่นชมมากเพราะว่า ไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นนักเศรษฐศาสตร์
ครับ
ที่มาในสายบริหารธุรกิจเลยเนี่ยลงไปทำของพวกนี้แล้วแล้วเจอในสิ่งเหล่านี้แล้วท่านบอกว่า
อือฮึ
บทบาทในสังคมของท่านมีมากกว่าที่จะเป็นแค่นักธุรกิจมองหาว่า อะไรคือตัวเลขที่นำมาสู่กำไรของคนในสังคมแต่มองไปถึงว่าเอ๊ะมันเป็นปรากฏการณ์ที่ แม้กระทั่งนักเศรษฐศาสตร์ก็กังวลใจ
ครับ
น้องก็ได้ที่เป็นนักศึกษาก็ได้เล่าให้ถึงว่าสถานการณ์นั้นยังไม่ได้ปลุก
ครับ
ยังไม่ได้ปลุกให้ตัว คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้ไปทำวิจัยนั้นเนี่ย
ครับ
ได้ลุกขึ้นแล้วมองกลับเข้าไปที่สถานการณ์ของตัวเองไม่ได้มองเฉพาะตัวเองนะครับแต่มองสถานการณ์ตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบมันก็จะยังย้ำอยู่เหมือนอย่างที่เราฟังมา
ครับ
เจ็ดแปด เดือน สิบเดือนที่ผ่านมาว่า
อือฮึ
โลกของลุง
ครับ
แล้วก็มองว่าพวกครูไหวใจร้ายทั้งหลายเนี่ยไม่เข้าใจหรอก
ครับ
แล้วบางทีก็จะบอกว่าก็สมัยนั้นเนี่ยพวกท่านก็ทำตัวเป็นจิโก้กันไม่ใช่เหรอ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจะมาโทษอะไรกันเดี๋ยวนี้ล่ะ
ครับ
หรือไม่ก็บอกหนักๆเข้าก็เลยบอกว่า ก็มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีทางอื่นหรอก ก็กลับมาทำให้ผมนึกถึงสิ่งหนึ่งที่ ฟังมาจากท่านองคมนตรีเกษมวัฒนชัย
ครับ
ท่านบอกว่าเยาวชนไทยวัยรุ่นไทยวันนี้เนี่ย ขาดที่ขาดทิศแล้วก็ขาดทาง ซึ่งอันนั้นก็คงจะอธิบายได้ยาวนะครับแต่โดยสรุปแล้วก็คือว่า
ฮะฮะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ย คนหลากหลายระดับ
ครับ
ต่างหน้าที่ ต่างบทบาทมองเข้ามาในปรากฏการณ์เดียวกันแล้วรู้สึกว่าตัว มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องพูดต้องทำ
อือฮึ
มากกว่าที่มันเคยเป็นมาก่อน
อือฮึ
อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีแต่แน่นอนปัญหาเนี่ยมันสั่งสมก่อตัวแล้วมันถูกหลั่งไหลถาโถมเข้ามาจากกระบวนการเทคโนโลยีวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่ประหลาดๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มากเหลือเกิน ไม่สามารถแก้ได้ภายในช่วงเวลาสั้นๆแต่ต้องใช้ความต่อเนื่องอย่าให้เป็นไฟไหม้ฟางแล้วพยายามสร้างเครือข่ายให้เข้ามามากๆผมดีใจครับที่ผมเห็น
อืม
คนนอกนักวิชาการภาคสังคม ที่ไม่ใช่แค่อาจารย์อมรวิทย์ละแต่เป็นคนที่เป็นรุ่นใหม่
อืม
อาจารย์รุ่นใหม่ๆมาจากสาย ที่เป็น
ครับสายการตลาดครับ
เศรษฐศาสตร์ เรายังได้โอกาสเรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่มาจากสายวิทยาศาสตร์สายเทคโนโลยีก็พูดถึงของแบบนี้
อืม ครับ
และผมคิดว่าสหสาขาแบบนี้จะทำให้เราเข้าใจถึงปัญหาของระบบที่มันซับซ้อนแบบนี้ได้ดีขึ้นครับ
ครับอาจารย์อมรวิทย์ครับทำวิจัยกับเรื่องนี้มานาน เคยได้รับคำตอบคล้ายๆกับที่คุณพาดนักศึกษาวารสารศาสตร์ปีสองเขาพูดมาสักครู่นี้ไหมครับ หมายถึงว่า มันมันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปอย่างนี้ มันเป็นเรื่องปกติ
มีครับแล้วก็มีหลายเรื่อง เสริมจากน้องพาดนะครับ